꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเคผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับซิดซัมเมอร์หรือว่าซิดอาเคโนนั่นเอง แล้วผมก็ทำการจัดเวล 60 ให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ buff แดงเป็น buff Strongest Ability นะ ซึ่ง buff Strongest Ability เดี๋ยวขอดูก่อนมัน บวกอะไรบ้าง พี่ก็ลืมว่ะ ขอไปดูก่อน ปึ๊บ เอ้ยเลย ตรงนี้ โอเค ซึ่ง buff มันจะบวก 250% Ultimate Damage แล้วก็บวกอีก 150 Damage แล้วก็บวก con อีก 150 ประมาณนี้ ก็ถือว่าได้มาพอดีเลยเพราะว่าStrongest Ability อ่ะมันเน้นUltimate Damage อยู่แล้วด้วยไง แล้ว Shadow อ่ะมันมีคูณ 1.7 ทีม Ultimate ด้วย ซึ่ง จะตีโคตรแรงเลยถ้าเป็น Ultimate ถ้าสมมุติผมใส่ เป็นโรเจอร์ Shiny ที่มันบวก 1.5 คูณทีม damage นะแม่งจะเป็นอันที่แรงมาก โอเค ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัย ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย FZ Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift game pass map ต่างๆ อาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Ranger X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆ อีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง FZ Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย อย่างแรกเราจะมาดู stat คร่าวๆของ Shadow ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ทำ stat ก็เกือบจะครบ เกือบจะดีแล้วแต่ยังไม่ดี ทำดาวของ Shadow ก็ 3 ดาวแล้วตอนนี้ นี่ทำแล้ว 3 ดาว นี่หมดแล้วทุกอย่าง เราก็จะเป็น Dragon Ball ตรงนี้ stat ตรงเนี้ยผมพยายามสุ่มแล้วแม่งสุ่มให้ได้ยากมาก ตอนนี้จะได้แค่ damage hit เป็น 3S ที่เหลือจะเป็น 2S อยู่เดี๋ยวผมจะมาปั้นใหม่ก็จะให้ดู damage คร่าวๆ แล้วก็ buff ต่างๆ ที่มันเอื้อต่อทีม ผมบอกเลยว่ามีซิดมาแม่ง damage แม่งพุ่งจริง แล้วก็จะเป็นของสวมใส่เป็น relic ผมจะให้ ชาโดใส่อันนี้ลูฟี่เป็น crown ของลูฟี่จะบวก 525 damage แล้วก็บวก 300 ultimate damage ซึ่งโคตรแรงเพราะว่าผมได้ 3S ด้วยไง โอเค แล้วก็ accessory ผมก็จะใส่เป็นหมวกเมกุมินให้ของ ให้ซิดซัมเมอร์ก็จะเป็นบวก 225 damage แล้วก็บวก con อีก 135 ซึ่งมันจะสู้อันนี้ไม่ได้หรอก อันนี้มันบวกเยอะกว่า 284 ไง แต่ว่าผมมีแค่นี้แหละ แต่เพราะยังไม่ได้เติม battle pass ของซัมเมอร์เลย ต่อไปจะเป็น อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนเป็นการแบบ destruction ป่ะ อันนี้ผมอ่านถูกป่ะ ถ้าอ่านไม่ถูกขออภัยด้วยนะ คือปรับเป็น V แล้ว ซึ่งถ้าเป็น V ปุ๊บ มันจะบวก damage 55%เลยนะ ซึ่งโคตรแรงถ้าเป็นแบบ V อ่ะ ก็ทุกอย่างก็ตันหมดแล้วนะ เพราะว่าพี่ก็ ชาโดพี่ก็ตันแล้ว นี่ ถ้า damage โดยรวมอ่ะ จะเป็น 72 แต่ถ้าเกิดใส่โรเจอร์เข้ามาในทีมอ่ะ จะเป็น 91 ถือว่า แรงมาก ถ้าเกิดใส่ combo กับโรเจอร์เนี่ยอ่ะผมใส่ 2 ตัวเนี่ย combo กันก็คือแม่ง สุดสุดจัดอะ damage อะ แค่ 2 ตัวเนี้ยคือดัน damage ให้ผมไปประมาณ499 damage อะคือแม่ง 500 ตีไป 500 500 B อะ 500 B นี่โคตรเยอะกับสำหรับ 2 ตัวนี้ที่มัน buff กันเองก็คือ ตัวนี้จะ buff ทีม damage ส่วนนี้จะ buff เป็น ultimate damage นั่นเอง ถือว่าสุดจริง ถ้าได้มา โอเค แล้วอย่างต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิว เป็นท่าทางการโจมตีของ ซิดแล้วกัน เดี๋ยวไปโลก นี่แล้วกัน โอเค เดี๋ยวดูก่อน ตี ตี 72 72แล้วดูท่าตี มาละ มาละ ฉับ 257 เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมท่ามันไม่หวือหวา ไม่มีแบบ I am atomic อะไรอย่างนี้เหรอวะ โอ้โห จบเลย ขออีกทีดิ ปรับ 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 ฟาด <laughs> ไอ้เหี้ย skill แม่งฟาดแบบฉับอย่างเดียวเลย โอ้คิดว่าจะมี skill อะไรที่มันดูดีกว่านี้ โอ้โห จบเลยว่ะ ซึ่งไอ ซิดตัวเนี้ย มันดีสำหรับทีมตรงไหนมันดีแบบดีแบบดีเลยอะแบบดีจัดๆอะตรงที่เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ ตอนแรกถ้าเกิดเราไม่มีซิดนะ เรามีแค่โรเจอร์นะ เดี๋ยวจะให้โรเจอร์ตี ดูซิว่าโรเจอร์เราอะ ultimate skill อะมันจะตีเท่าไหร่ ตี 464B นะจำไว้นะ 464B โอ้โห ก็ตีแรงอยู่นะ 464B แต่ถ้าพี่ใส่ซิดเข้าไปปุ๊บ ลองดู ใส่ซิดเข้าไป ไอ้เหี้ยมันจะตายมันตายแน่นะมันตายแน่ ฟาดปั๊บ789ครึ่งนึงอ่ะมาอีกครึ่งนึงอ่ะโคตรแรง แล้วแถมชาโดว์ผมก็ตี91ด้วยนะถ้าเกิดแบบใส่โรเจอร์เข้าไปตอนแรกผมตีไม่เท่าไหร่แหละดู ปรับดูฟาดปรับ324เชี่ยโคตรแรงอ่ะ combo กับโรเจอร์คือสุดจริงแต่ผมแอบเสียใจตรงที่ skill ของชาโดว์ไม่ได้หวือหวาแบบขนาดนั้นนะอ้าวผิดตัว เนี่ย skill ของชาโดว์มันไม่ได้หวือหวาเลยอะ มันเป็นการแบบตีธรรมดาแล้วก็เหมือนแค่ฟันไปฉับหนึ่งอะ skill ultimate มันอะเดี๋ยวดูนะ โอ้โหตัวละครก็ได้ยากมึงไม่ทำให้มันดีๆกว่านี้โอ้โห25257ไม่ทำให้มันดีๆหน่อยวะซิด ตัว summer ตัวหายากเลยนะไม่ทำให้มันดีหน่อย เอ้ยเดี๋ยวผมขอทดลองอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวจะลองใส่โรเจอร์คู่กับ ซิดไปสิ อยากรู้ว่าถ้าเกิดมันลง tower เนี่ยมันจะลงไหวถึงชั้นไหนเท่าที่พี่เคยลงนะพี่ลงแค่ tower ถึง เมื่อวานอ่ะพี่ลง tower ได้แค่ชั้น20เดี๋ยวขอพี่ลองดูว่าได้ซิดมาจะลงไหวถึงชั้นไหน โอเค มา ไปที่ ล็อบบี้ แล้วก็มาที่ tower ปึ๊บ yes โอเค เดี๋ยวผมจะกอคลิปแล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินนะ สรุปถึงชั้น 30 ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงคือ combo กันแบบ 2 คนแค่เนี้ยคือไปได้เลย แค่ 2 unit อ่ะคือไปได้ถึง 30 แต่ถ้าเกิดจะไป 40 50 นี่คือต้องไปหาเพื่อนเพิ่มนะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะเวอร์ในการใช้อ่ะนะ ผมบอกเลยว่าซิดอ่ะควรหาเอาไว้เพราะว่ามันคูณ damage ultimate ถือว่าแรงมากแล้วก็เอามา combo กับโรเจอร์คือ The best อ่ะแล้วผมก็ลืมบอกไปว่าผมใส่ rune อันนี้ด้วยนะ ซึ่ง rune mythic มันมีหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเพราะว่า ผม AFK แม่งก็ยังไม่เคยได้ แล้วก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ พี่ไปก่อนเด้อโอ้โหเซตสุดตึง
お前はもう死んでいる。